ชื่อนางสาววรารินทร์ผลจินดานะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าเบนค่ะ ก็วันนี้นะคะได้มาเรียนขับรถที่โรงเรียนสอนขับรถUPD นะคะ สาขาสมุทรปราการค่ะ ก็จริงๆแล้วเบนเป็นนักศึกษา ABAC ซึ่งมหาลัยอัสสัมชัญเนี่ยตั้งอยู่ใกล้ๆเลย แล้วเราก็รู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วล่ะที่ต้องมาเรียนขับรถจริงๆจังๆ เพราะว่าไม่มีพื้นฐานเลยค่ะ แล้วก็ได้มาเรียนขับรถเนี่ยก็เรียนอยู่กับคุณครูสองท่านนั่นก็คือครูปุ๊กแล้วก็ครูเอ็ม ซึ่งคุณครูทั้งสองท่านเนี่ยคือเป็นกันเองมากๆ แล้วก็ให้ความรู้กับเบนเยอะมากๆเลยในการ เทคนิคสำหรับการขับรถ แล้วก็การอบรมนะคะ วันนี้มาอบรม 5 ชั่วโมง ก็รู้สึกว่าได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นเลยสำหรับพนักงานคุณครูที่นี่ก็เป็นกันเองค่ะ ไม่เรียกพนักงานและกันคุณครูทุกท่านใจดีหมดค่ะ ไม่มีความกดดันเลยสำหรับการขับรถ ในเรื่องการสอบเนี่ยอยากจะบอกว่าชิลมากๆ เพราะว่า คุณครูคอยประกบทั้งสองข้างเลยค่ะ ก็ ตรงนี้ขับอย่างนี้นะ อันนี้ก็เริ่มใหม่นะ ซึ่งโรงเรียนนี้นะคะ จะมีทริคการขับรถดีๆสำหรับพวกเราแน่นอน ก็เบนนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยลองเข้ามาขับรถที่นี่ดู เพราะว่า เราจะได้มีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขับรถอย่างระมัดระวังค่ะ